<coughs> วิธีแก้ไหล่เคลื่อน มีวิธีแก้ไหล่เคลื่อนไหมครับ ไหล่เคลื่อน ถ้าเป็นเครื่องยนต์รถยนต์เนาะ มันเคลื่อน มันขยับมันหลวม ขันน็อตเข้าไปได้ <laughs> ขันน็อตตึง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  แต่ถ้าหากว่าเป็นอวัยวะของเรา คำว่าเคลื่อนก็แปลว่ามันคลอนคลอกแคลกคลอกแคลกขยับที่มันดังก็แก๊กหรือไม่ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เมื่อหน้าเป็นเช่นนี้ก็ไม่สามารถไม่อยากจะออกแรง เพราะเกรงว่ามันจะหลุดหรือหักออกไปใช่ไหม งั้นถามว่ามีวิธีแก้เคลื่อนไหม ลองดูนะเผื่อมันช่วยได้เผื่อมันช่วยได้ได้ก็ดีไม่ได้สูญเสียอะไรเนี่ย ใช่ไหมเอาฟังให้ดีนะครับ หนึ่งเริ่มต้นครับท่าน ลุงว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการสูดหายใจ งับอากาศครับ เข้าทางปาก หยุดกลั้นนานๆนั่นเองครับผม ก้มเงยแหงน แหงนเงยก้ม ว่าแล้วก็กางปีกเลยกางมือ หุบเข้ามาครับหมุนหัวไหล่ครับนี่ เล่นลูกนี่เลยปืดปืด หน้าหลังหน้าหลังโยกเอวไปด้วย เหมือนกับเขาพายเรือไงเนี่ยโยกใส่เยี่ยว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 เนี่ยนะกระโดดแนวดิ่งครับท่านก้มกบตึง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 แนวดิ่งแนวดิ่งนี้จะได้พลังงานศักย์ เพื่อนำมาใช้ในการขับเคลื่อนเป็นพลังงานจลน์ แน่ไหมไปนู่นเลยเพราะฉะนั้นทำไปครับมันเคลื่อนใช่ไหมเสียงดังก๊อกไหมเข้าที่ยังเนี่ย สังเกตให้ดีเข้าที่ยังเข้าที่แล้ว ถ้ามันเข้าที่เนาะ เพียงแค่พิมพ์มาบอกลุงอีกสักครั้งหนึ่งลุงจะรู้มันก็เป็นงานสถิติของลุงเพื่อที่ช่วยคนอื่นอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองที่มีอาการเช่นคุณ ภูรินัท โอเค เข้าใจตรงกันครับท่าน ขอให้นำมาวิธีที่ลุงแนะนำ ใช้ดูไม่ต้องเสียสตังค์แต่ประการใดหวังว่าคงจะ ได้ผลจนเป็นที่พอใจจบข่าวครับผม